แม่หนอ ก็ต่อ แม่หนอนะคะ
มา PC จะมาเฮ็ดเมนูไก่ป่านะพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวันนี้ PC ไป ยิงได้ไก่ป่าตัวหนึ่ง <coughs> ต้มน้ำแบบนี้แหละพี่น้อง จะเอาขมออกเนาะ มี FC บางคนยังบ่เข้าใจว่า ไก่ตัวนี้เนาะแม่นไก่บ้านเนาะบ่แม่นไก่ต่อเนาะนี่ เบิ่ง ตัวนี้จะเป็นไก่ป่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบางคนคิดว่าจะเป็น ไก่ต่อ แล้ว PC เอาไปเฮ็ดคลิปเนาะแต่ว่าบ่แม่นเนาะพี่น้องเอ้ย อ่ะใส่แบบนี้เลย นี่ขาตัวนี้ เหงาเหงา น่าจะมาแล้วนี่ นี่ PC จะเอาฟาดหนึ่งย่ำกินแล้วก็ฟาดหนึ่งเนาะ ต้มยำเนาะพี่น้องเนาะ ตัดหัวเลย ตัวนี้จะย่ำหรือปิ้นกินนะพี่น้อง นี่ขาไก่ตัวนี้เฮาสีย่ามเนาะพี่น้องเอ้ย พอเอาเกลือทาเนาะ แล้วก็ย่ามแบบนี้เลย แล้วส่วนฟาดหนึ่งนะเฮาสีไปตุ้ม น่าแซ่บสุดเนาะ รออีกประมาณ20ปลายนาทีหรือว่า30นาทีเนาะ โอ้สุดยอดเลย นี่ อันนี้จะเป็นต้มเน้อพี่น้องเน้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
Thế là chị nhỉ hỏi là tụi phương nó mù
ไม่ใช่เอาอย่างอู้
Thế chị nhỉ hỏi là tụi phương này.
แค่เกี่ยวเจียวน้องด้วย
Thế đó.
ป้าสุดยอดเลยพี่น้อง ให้ผมหน่อยครับ ยอด อะไรก็นอกขอจีก็นอกขอเห่า
nó có chi
นี่นะ ตั้งเนาะ
ไปยังก็น่าขอเจียวขอเฮา ขอเจียว ขอเฮาอ่ะ
องหญิง
กูพ่อเอาหญิงน่าขอเฮา
อันนี้น่าขอจีนสิครับ
กูลิกู
ยกขาเนาะ สุดยอดเลยพี่น้อง
ซอ
บ้านไก่ เต็นน้ำมันเลยเนาะน้ำมันไก่ ส่วนนี้ไก่ปลาตุ้ย
แม่หน่อย แม่หน่อยนะฮะ แม่หน่อย
ก็จ้า
แม่หน่อยนะฮะ เนาะ
อันนี้จะเป็น ข้าวเจ้าไทยเงินนะ
แมงจ้ะ
กินแบบนี้แหละพี่น้องเลย ตัวนี้มัน